สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาลินชามมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ข้าน้อย จะรีวิว ของที่ใช้ใน ช่วงที่แบบว่าไปไหนไม่ได้เลย ก็คือว่าเพื่อนซื้อของมาให้นะคะ เที่ยวเลาะแดก ซื้อของมาให้ คือไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมก็ไม่เกี่ยวกับอะไรนะ แต่หมายถึงว่า นางซื้อของมาให้เรา เพราะว่า มอไซค์ไปไม่ได้ เพราะว่ามีน้ำ1 2 3 4 5 แพ็ค คือมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถบรรทุกของได้สักขนาดนี้ คือถ้าไปก็คือน่าจะประมาณสักน้ำแพ็คหนึ่งก็รอบหนึ่ง5 รอบ คือวันนี้ น่าจะ ไปตั้งแต่เช้า กว่าจะได้น้ำทั้งหมดนี้ก็คือน่าจะนาน ในตะกร้านี้ มีอะไร จะรีวิวของที่เที่ยวเลาะแดกซื้อของมาให้นะคะ เพราะว่าข้าน้อย ไม่สามารถออกไปซื้อได้เพราะปริมาณเยอะเหลือเกิน นี่ค่ะ เพื่อนสาวซื้อ ทำอันนี้มาให้แกงหน่อไม้แล้วก็มกหน่อไม้เอามาให้กิน อันนี้สูตรเมืองเลย สูตรเมืองเลย ที่เหลือก็ เพื่อนก็ซื้อมา แต่ว่านี้ออเดอร์เป็นพิเศษว่าตุ้งๆอันนี้ สแน็คแจ็ครายการแรกที่แบบออเดอร์เพื่อนจริงจังว่าสแน็คแจ็คต้องมีเธอ ชอบกินแล้วก็ดูหนังไปแล้วก็เล อร่อย สกอตไบรท์ ล้างจาน น้ำยาล้างจาน จะหมดแล้วทำกับข้าวกินเองเนาะ มาม่า ของโปรดแต่นานๆทีกินอันนี้ ก็ออเดอร์เพื่อนเป็นพิเศษว่าอย่าลืมนะมาม่าเพราะว่าอะไร อันนี้ ต้มมาม่าอยากกินต้มมาม่า ยำมาม่า อยากกินผัดมาม่า ก็เลย3ห่อ ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว ทำไมต้อง มีปลากระป๋องข้าน้อย อันนี้ก็คือว่าสำหรับทำขนมจีนขนมจีนน้ำยาป่าสูตรปลากระป๋อง อันนี้สูตรปลากระป๋องก็แค่แบบว่า ใส่พริกใส่ปลากระป๋อง บี้ปลากระป๋องเล็กๆแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดใส่ต้นหอมปรุงนิดหน่อยก็กินได้แล้วขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องง่ายๆ จ้ะสูตรนั่งกินอยู่เถียงนาน้อยอันนี้ค่ะ แล้วก็ <gasps> ผัก มะระ มะละจ้า อันนี้มะละสดนะจ๊ะ เราจะเอาไว้กินกับส้มตำ ซึ่งเราก็จะตำส้มตำกัน ก็จะมีผลไม้สาลี่2ลูก อันนี้ กลิ่น ต้องกินต้องกิน แล้วก็ของโปรดข้าน้อยเลยก็คือนมเปรี้ยว รีเชสนี่ของโปรดเลย อันนี้ก็คือน้ำตาลลดลง 37% แล้วก็ low fat แต่ว่าจริงๆแล้วอ่านข้อมูลตรงนี้เนาะ มันก็จะมีน้ำตาล 5.5 นะ แต่ว่าข้าน้อยชอบกินนะมันอร่อยอันนี้ เป็นรสที่ชอบ อร่อยมาก แล้วก็ ฟักทอง มักอื้อ มักอื้อ อันนี้ค่ะ มักอื้อ ภาษาอีสาน มักอื้อ แล้วก็มีใบแมงลัก เพราะว่าจะอ่อมไก่ใส่มะอึนะจ๊ะ ออเดอร์ เพื่อนสาว ซื้อของให้ <gasps> มะเขือ มะเขือ สิต้มมะเขือ สิเนียนมะเขือ แล้วก็ จะ กิน เป็นผักด้วย อันนี้ ท้ายสุด ปิ้ว ขนมจีน ตะกร้าขนมจีนน้อยๆ น้อยๆ 8.5 บาท ตะกร้านี้ ของทั้งหมดนี้นะคะที่ซื้อเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่าทั้งหมดกล้องเราก็จะแบบเร็วๆนิดนึงเนาะ ทั้งหมดนี้ที่อยู่ข้างล่างนี้ ปึ้งปึ้งปึ้ง น้ำ ก็ยอดทั้งหมดก็ 500 กว่าบาท ก็ซื้อที่ซุปเปอร์ชีป เพื่อน ซื้อของมาให้ รอดตายแล้ว เดี๋ยวยังไง ก็ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ แข็งแรง ไปไหนไม่ได้แล้วก็ออกกำลังกายอยู่ที่ห้อง อะไรแบบนี้ พยายามใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านเนาะ คือ เข้าใจแหละว่ามันต้องไปหาเงินข้างนอก แต่ถ้าพยายามอันนั้นได้ คือถ้าไม่มีธุระจำเป็นก็คืออยู่บ้าน หรือว่าถ้าไปข้างนอกก็พยายามห่างไกลผู้คนเนาะ หลายๆอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไป ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มาเรียนชาม สวัสดีค่ะ อีกรอบ บ๊ายบายค่ะ